ไกลเกินไกลเกินใกล้ๆหน่อย
ท้อแท้ละ
โอ้ไกลไป ไม่เอา
I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้และผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that is so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหมวันนี้ผมต้องไปทัวร์ Can you bless me I don't care who the fuck trying to hit me ผมผู้บ่าวไทยบ้านไม่ได้เทะดีผมจะพาเธอไปล่องลอยอยู่บนเจตสกีและจะคอยปกป้องเหมือนกับเจ็ตรีก็เพราะว่า I can feel you can save me ฝากไว้บอกคนของเธอว่าจะ test me ว่าในเมื่อ Tech Nine can be sexy ทำให้แก้มเธอมันนุ่มเห็นแล้วนุบนิบทำไมเธอไม่ได้เข้ามาเลยไม่ต้องซุบซิบ I ain't playing any game ไม่ต้องยุกยิกเพราะเธอล่องอวกาศมาสปุตนิกผมเป็นคนไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุกมิบและก็เชื่อว่าหัวใจเธอจะยุบยิบเพราะเธอถ่ายบุมเมอแรงว่าจะดุกดิกผมจะพาเธอไปเที่ยวอยู่ในทุกทิศ <laughs>
แต่ผมจะวิ่งเข้ากำแพงเดิมไหมเนี่ย
I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม
ได้ได้หรอก
slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้และผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that is so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหม That's right
แปดแล้ว
Let me smack that. Ooh, shawty she got ass fat. ให้เธอส่งรูปมา I'm about to cap that. ได้แต่รอแล้วก็รอเธออยู่ใน Snapchat ฉันก็เพิ่งได้รู้ว่าเธอฟัง Too Skinny
เอ๊ะคิดก็ คือ
Shawty say slash slash การแต่งตัวแล้วก็เสื้อผ้าทำให้ผมดูดีอยากให้เธอได้ลองมาลีที่อยู่ใน
เดี๋ยวได้คิด
backpack I can never cap
I been thinking about you so bad เธอไม่เคย think about me so sad ให้เธอดูให้ put it back in the bag ฉันไม่ยกให้เธอเป็น my queen that's right ตอนนี้ยังไม่มีใครที่ได้เห็นมีแต่คนฉันอยู่กับแพ้แล้วก็แพ้
เว้ย
I must spend my time with you baby I must spend money for you my baby
เวทีข้า ขาด
I spend all my time in the cold night
Yeah.
อ๋อ
เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม
ไอโฟมันเล่นอย่างโง่เลย
slow life อยากจะชวนเธอไป
กาย
smoke บนที่โรไว้และผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that is so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหม
มันเปลี่ยน เข้าเซิร์ฟเหลืองไอ้นี่หรอ คือจริงหรอ
I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม
ของเข้า
slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้และผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that is so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหม That's right
ไม่ใช่หรอ
อ้าวแล้วพี่เตอร์ไปอยู่ที่ไหนอะ
ป่วยครับ เออมันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้ไม่กลัวเปรียบเหรอเหี้ย
Kittipoom ใช้ได้แต่ห้าอัน
ก็ใครบอกว่า เห็นดักว่าน่ารักอ่ะ
มันเป็นที่กรหรือเปล่าเลยยิงยาก